สวัสดีครับ ผมหมอจุ๊บนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูลายมือกันอีกนะครับ หากมีมือแบบนี้นะครับจะได้เป็นเจ้าคนนายคนแน่นอน นะครับคือเป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงนะครับมีคนเคารพศรัทธานับถือมีตำแหน่งสูงเป็นบุคคลสำคัญ นะฮะมีชื่อเสียงมีอิทธิพลนะฮะเป็นเจ้าคนนายคนนะฮะไม่ใช่ลูกน้องใครแน่นอนนะครับถ้ามือเป็นแบบนี้ นะครับวิธีการดูยังไงนะครับ นะครับก็อันนี้เป็นมือนะฮะจะมีเส้นนะครับเส้น หัวใจนะฮะเส้นสมองนะครับ แล้วก็เส้นชีวิต นะฮะวิธีการดูนะครับคนที่เป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยนะครับเส้นสมองนะครับหลักๆก็คือจะ ชัด นะครับและยาว นะฮะหรือแตกออกนะฮะปลายแตกออกนะครับแล้วก็มีเส้นวาสนาเกิดขึ้นนะครับ เส้นวาสนา นะฮะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เส้นวาสนาเกิดขึ้นแบบนี้นะครับเป็นลายมือแบบทรงตัว M นะฮะอันนี้เป็นทรงตัว M แบบนี้ นะครับเส้นสมองดีนะหลักๆก็คือเส้นสมองดีแล้วมีเส้นวาสนามาตัดกันนะครับเป็นตัว M แบบทะแยงแบบนี้ นะฮะ M ทะแยงแบบนี้อันนี้คือจะเป็นเจ้าคนนายคนนะฮะอันนี้คือฉลาดและอันนี้คือเก่งแล้วนะฮะแล้วอีกตัวหนึ่งที่บ่งบอกชัดเจนว่าคนคนนี้นะเป็นเจ้าคนนายคนแน่นอนนะเป็นลูกน้องใครไม่ได้นะครับคือถ้าเห็นตั้งแต่เด็กหรือเห็นตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าคนคนนี้ไปไกลแน่นอน นะครับก็คือส่วนของเส้นตั้ง นะฮะ ตรง เนินเสาร์นะครับและเนินอาทิตย์นะครับ แบบนี้ นะครับหลักๆหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเส้นสมองเด่นนะฮะตัดเป็นตัว M นะครับและมีเส้นตั้งแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะขึ้นไปแบบนี้เด่นนะครับคือบางทีเนี่ยเส้นตรงนี้มันอาจจะไม่ชัดนะ ฮะเส้นบริเวณนี้เดี๋ยวผมซูมนิดหนึ่งนะครับเส้นบริเวณนี้อาจจะไม่ชัด นะฮะอาจจะไม่ชัดนะครับเพียงแต่ว่า มันเป็นร่องขึ้นไป นะฮะคนที่อันนี้คือความต่างเลยนะครับระหว่างคนธรรมดากับคนที่เป็นเจ้าคนนายคนนะฮะคนที่มีอิทธิพลใหญ่เนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นร่องชัดเจนนะฮะและเป็นเส้นตั้งเด่น นะครับเส้นตั้งเด่นคือมีภาวะผู้นำที่ดีนะครับถ้าเป็นตัว M นี่คือเก่งและฉลาดแล้วนะครับถ้ามีส่วนข้างบนตรงนี้อีกนะครับเป็นเส้นตั้งคือมีภาวะผู้นำที่ดี นะครับสำหรับคนที่ อย่างบางคนมีเส้นตั้งแบบนี้นะแต่ว่าเส้นนอนก็เยอะเหลือเกินนะฮะมีเส้นนอนเยอะมากนะครับแล้วก็เส้นตั้งไม่เด่นขึ้นมานะครับเส้นตั้งจางมากเรียบเต็มไปด้วยเส้นนอนเยอะๆอันนี้คือ นำใครไม่ค่อยได้ นะฮะก็คือขาดภาวะผู้นำนะฮะสำหรับคนที่เป็นลักษณะเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยนะฮะเส้นตั้งตรงนี้จะเด่นขึ้นมามากหรือบางทีขึ้นมาเป็นลูกคลื่นเลย นะ อย่าเข้าใจผิดนะฮะบางคนเนี่ยบอกว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นราบหรือลุ่มลงไปอย่างเงี้ยนะฮะหรือบุ๋มลงไปเนี่ยนะฮะจะบ่งบอกว่าไม่มีบารมีไม่มีอิทธิพลนะฮะไม่จริงนะฮะก็คือคนที่มีอิทธิพลนะฮะส่วนตรงเนี้ยพอเขากางมือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นลูกคลื่นเลย นะฮะขึ้นมาเป็นเส้นตั้งชัดเจนเลย นะลองสังเกตดูนะพวก ชาวต่างชาติคนที่มีอิทธิพลนะคนดังของสังคมเนี่ยนะเวลาเขา ผายมือนะยกมือขึ้นมาโบกเนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะฮะจะขึ้นมาเป็นเส้นเลยเป็นลูกคลื่นเลยเหมือนเป็นหลังอูฐเลย นะฮะตรงเนี้ยเส้นตั้งตรงนี้จะเด่นมากบ่งบอกถึงภาวะผู้นำนั่นเองนะฮะอันนี้คือเขาจะเป็นเจ้าคนนายคนนะฮะหากมือมีองค์ประกอบแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับหากชอบนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจนะฮะและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube หมอจุ๊บด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ